สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็มาคุยกันดีกว่านะครับว่า POCO M5 เนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับในราคา 3,000 บาทนะครับ ก็โดยรวมๆนะครับสำหรับที่ลองเล่นมาสักระยะหนึ่งนะครับ คือข้อดีของเขาคือราคาถูกนะครับ เพียงแค่ 3,000 บาท แต่ได้ CPU แบบแรงมากๆเลยครับ ก็เป็นเจ้า Helio G99 นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยในกล่องเนี่ยก็แถมอะแดปเตอร์สายชาร์จอะไรมาด้วยนะครับ ครบครัน แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่าเราก็มีอะแดปเตอร์เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้อะแดปเตอร์ที่มีอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันเบา มันเบานะครับทำไมถึงเบาครับ ก็เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้มันราคาถูก แล้วก็มันก็เลยเบา งงไหม <laughs> ก็เพราะว่ามันถูกเนี่ยแหละมันก็เลยเบา เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สเปคกล้องเข้ามาสูงมากนะครับทำให้กล้องเนี่ยมันเลยไม่หนักนะครับ กล้องไม่มีกันสั่นอะไรประมาณนี้ครับทำให้เครื่องเนี่ยค่อนข้างเบา เบาแบบเบาแบบเบามากๆนะครับ ข้อต่อมาเนี่ยก็คือค่อนข้างจะแบตอึดนะครับ ค่อนข้างจะแบตอึดเลยนะครับ ก็เล่นได้นานแบตอึดใช้ได้เลยนะได้ดีเลยในราคา 3,000 บาทนะครับ ก็โดยที่มันราคา 3,000 บาทเนี่ยเราก็ต้องแลกกับเสียงนะครับ ถามว่าเสียงมันขี้เหร่ไหมสำหรับผมเนี่ยราคา 3,000 บาทเนี่ยผมเอาไปเลย 9 เต็ม 10 นะครับ แล้วเรื่องกล้องเป็นไงบ้าง เรื่องกล้องเนี่ยเอาไปเลยประมาณ 8 เต็ม 10 พอถ่ายได้นะพอถ่ายได้ในราคา 3,000 บาทนะครับ ก็คือถ่ายรูปเก็บงานส่งงานถ่ายรูปเก็บรายละเอียดเล็กน้อยได้ แต่หวังผลเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ สรุปเลยนะครับ เครื่องนี้ถ้า 10 เต็ม 10เอาไปเลย 9.5 เต็ม 10 นะครับ เพราะว่ามันสุดยอดมากนะครับ ถ้าให้กล้องหลังมาเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยก็จะดีเลย แต่ราคาแค่ 3,000 บาทได้แค่นี้เล่นเกมได้ขนาดนี้ก็ผมก็พึงพอใจแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อเครื่องนี้ครับ ก็บอกเลยว่าของเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ เหลือน้อยจริงๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่ารายละเอียดคลิปหรือว่าที่คอมเมนต์คลิปก็ได้ครับ สวัสดีครับ